สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งกับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียว ให้คุณใช้ iPhone ได้ง่าย เร็ว สุดคุ้ม ก่อนจะไปชมคลิป อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจกันนะครับ และกดปุ่มรูปกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆครับ iPhone X ไม่เพียงมาพร้อมกับความสามารถในการปลดล็อกเครื่อง และเข้าถึงแอปต่างๆด้วย Face ID ครับ แต่ยังมีคุณสมบัติอื่นๆ ที่ช่วยปกป้องความเป็นส่วนตัวให้กับเราได้ด้วย หนึ่งในนั้นคือการแสดงข้อความในการแจ้งเตือนต่างๆ บนหน้าจอล็อก เมื่อมีการแจ้งเตือนต่างๆ ส่งมา หน้าจอล็อกจะแสดงเพียงหัวข้อเท่านั้นครับ แต่ไม่แสดงเนื้อหาใดๆ ป้องกันไม่ให้คนอื่นๆมาดู หรือมาเห็นโดยไม่ได้รับอนุญาต เช่น เพื่อนของเราหยิบเครื่องขึ้นมาดู ก็จะเห็นแค่หัวข้อเท่านั้นครับ แต่เมื่อเจ้าของเครื่องหันไปใช้ Face ID ข้อความที่ซ่อนอยู่ในการแจ้งเตือนก็จะแสดงขึ้นมาทันทีโดยอัตโนมัติ วิธีนี้ช่วยรักษาความลับและความเป็นส่วนตัวได้ดีทีเดียวครับ คุณสมบัตินี้สามารถเปิดและปิดได้ง่ายๆครับ ในหน้าจอ Home แตะการตั้งค่า เลื่อนหน้าจอลงไป แตะการแจ้งเตือน ในหัวข้อแสดงตัวอย่าง จะเลือกเมื่อไม่ได้ล็อก หรือ when unlock เอาไว้ครับ แต่ถ้าเราไม่ต้องการซ่อน อยากให้แสดงขึ้นมาเลยทุกครั้ง ก็ทำได้ง่ายๆครับ ด้วยการแตะเลือกคำสั่ง แล้วเลือกตลอดเวลาหรือ always ครับ เรายังสามารถตั้งค่าแยกสำหรับแต่ละแอปได้ด้วยนะครับ ด้วยการแตะเลือกรายการแอป จากนั้นเลื่อนหน้าจอลงไปด้านล่างสุด แล้วแตะแสดงตัวอย่าง จากนั้นแตะเลือกคำสั่งตลอดเวลา หรือเมื่อไม่ได้ล็อก หรือจะเลือกไม่เลย เพื่อไม่ให้แสดงในหน้าจอล็อกก็ได้ครับ ด้วยวิธีง่ายๆนี้ เราก็สามารถตั้งค่าเลือกใช้ และปกป้องความเป็นส่วนตัวของเราได้ตามสไตล์ และการใช้งานของเราได้อย่างยืดหยุ่นแล้วครับ แล้วพบกันใหม่กับสอนใช้ iPhone ง่ายนิดเดียวในตอนหน้า สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามนะครับ เพราะเรามีวิดีโอเนื้อหาใหม่ๆที่น่าสนใจเกี่ยวกับ iOS มาให้ชมอย่างต่อเนื่อง ให้คุณใช้ iPhone และ iPad ได้ครบเครื่องยิ่งขึ้น คุ้มค่ายิ่งกว่าเดิม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ